ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ matching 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 math อ่ะ matching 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 math กันอีกรอบนึงนะครับ ก็อยู่กันที่part ที่ 3 นะครับสำหรับการหาตำแหน่งของรากจริงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับจะเกี่ยวกับทฤษฎีบทสเติมนั่นเองครับทฤษฎีบทสเติมพูดถึงอะไรครับ พูดถึง f(x) เท่ากับ 0 ครับ ก็คือสมการที่มีพหุนามเนี่ย เป็นสัมมีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงที่ไม่มีรากซ้ำครับในช่วง a ถึง b และ ab เนี่ยไม่ใช่รากของ f(x) นั่นเองครับ แล้วจะได้ว่าจำนวนรากของ f(x) เนี่ยในช่วง a ถึง b เนี่ย เท่ากับ va ลบ vb เมื่อ va และ vb เนี่ยเป็นจำนวนครั้งก็คือจำนวนครั้งในการเปลี่ยนเครื่องหมาย เรายังอยู่เกี่ยวกับการเปลี่ยนเครื่องหมายอยู่นะครับของฟังก์ชันของสเติม ฟังก์ชันของสเติมหายังไงเนี่ยเราก็จะเริ่มหาจาก f prime นั่นเองครับ ที่จุด x เท่ากับ a x เท่ากับ b ตามลำดับอย่างแรกครับ จะมาดูวิธีการหาฟังก์ชันของสเติมก่อนครับ จากสมการนี้เลยครับ x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 2x ลบ1ครับ อย่างแรกครับ ฟังก์ชันของสเติมเนี่ยตอนอย่างแรกเลยสุดเนี่ยเราจะให้ตรงนี้ครับเป็น x 0 x ครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยฟังก์ชันแรกของ ฟังก์ชันของสเติมเนี่ย f 0เนี่ยจะเท่ากับตัวนี้เลยครับ ตัวสมการตั้งต้นของเราก็คือ f(x) นั่นเองครับ ให้ตรงนี้เป็น f(x) นะครับ ก็คือ ต่อไปเราจะหา f 1x ยังไง เราจะหา f 1x จากการที่เราเอามา diff ครับ จากตรงนี้นะครับ เราก็จะหา ผมก็จะให้ตรงนี้เป็น f(x) นะครับ ก็จะให้เป็นดังนี้ ทีนี้เราจะได้ f prime x เนี่ยเท่ากับ 3x นะครับกำลัง2บวก 2x กำลัง2ลบ1เหลือ1แล้วก็ลบ2นั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะให้ f 0 x เนี่ย ตรงนี้ขออนุญาตลบนะที่จริงเราให้ตรงนี้ได้เลย f 0 x เท่ากับ x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 2x ลบ1นั่นเองครับ และ ทีนี้เราก็จะได้ f 1 x แล้ว เท่ากับ 3x กำลัง2บวก 2x ลบ2ครับ ส่วนที่เหลือ f ที่เหลือเนี่ยจะหา f 2 f 3 f 4ไปถึง fn เนี่ย เราจะหาได้จาก การหาหรมครับการหาหรมแล้วดูตัวเศษที่เหลือเนี่ย โอเค เรามาลองดูกันตัวเศษที่เหลือเนี่ยจะกลายเป็น f ต่อไปเรามาลองดูกัน เรามาตั้งต้นที่ f 0 x กับ f 1 x ครับ ก็เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาเลยก็เป็น 1 1ลบ2ลบ1ครับผม ฝั่งนี้ f 1 x ก็จะกลายเป็น3 2แล้วก็ลบ2ทีนี้การหาหรมเนาะก็คือเคยกล่าวไปแล้วกรณีสามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องนะครับผม ก็คือเราจะเอา3คูณกับ f 0 x ครับ ได้3 3แล้วก็ลบ6ครับ แล้วก็ลบ3ครับ ทีนี้แล้วก็จะเอา x คูณกับ f 1x ครับ ก็จะได้ 3 2 ลบ2ตรงนี้ไม่มีเนาะ ทีนี้เอามาลบกันครับ ได้ 0 ได้ 1 ครับ ลบ6ลบลบ2ครับ ก็จะได้ลบ4ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นลบ3ครับ ทีนี้เราก็จะใช้ ขออนุญาตนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ เอาตรงนี้เนี่ยคูณ3 12ลบ9ครับ คูณ3เพื่อที่จะมาลบกับ f 1x ครับ ก็ได้3 2ลบ2ครับ ทีนี้นำมาลบกัน ก็จะได้3ลบ3เหลือ0ลบ12ลบ2ได้ลบ14ครับ แล้วก็ลบ9ลบลบ2ครับ ได้7ครับ ลบ7ครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาลบ7หารตลอดครับ ได้2กับ1ก็กลายเป็น x ทีเนี้ย จากก่อนหน้านี้ที่เราเคยสอนเกี่ยวกับการหาหรมพหุนามเนาะพหุนามกับพหุนาม ตรงนี้เนี่ยก็ที่จริงแล้วมันจะเป็น r ใช่ไหมครับ ทีนี้เราเอาคูณลบลงไปคูณไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็น r ที่จริง พอเราหารด้วย7มันจะกลายเป็นลบ2ลบ1ใช่ไหมครับ ตรงนั้นเป็น r แต่ว่าเรานำลบเข้าไปคูณเราก็จะได้เป็น f 2x นั่นเองครับ ก็คือลบของ r ลบ r 1x นั่นเอง เราก็จะได้ f 2x ทีนี้เรานำ ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ไปหาฝั่งนี้ต่อ f 2x ทีนี้เราคูณ2ขออนุญาตคูณ2 f 1x ก่อน ได้6 4 แล้วก็ลบ4ครับ ทีนี้เราขอ คูณ3นะครับ ของ f 2x ก็จะได้6แล้วก็3ครับ ทีนี้6ลบ6เหลือ0เอามาลบกันเหมือนเดิม6ลบ6เหลือ0 4ลบ3ได้1ครับ แล้วก็ลบ4ครับ ทีนี้ก็ เอาคูณ2จับคูณ2ครับ ก็ได้2ลบ8ครับ ทีนี้เราก็จะเอา2 f 2x นำมาลบ ก็จะได้2ลบ2เหลือ0ลบ8ลบ1กลายเป็นลบ9ครับ ทีนี้นำลบ9หารครับ ตัวนี้เนี่ยที่จริงแล้วจะกลายเป็นเศษใช่ไหมครับ ทีนี้นำลบ9หารเหลือ1ก็ได้ f 3x ครับ ทีนี้ครับเราก็จะได้ฟังก์ชันของสเติมครบแล้วครับ ก็ได้ ฟังก์ชันสเติมดังนี้ครับ ขออภัยครับ สเติมดังนี้ นะก็จะได้ f 0เนี่ยเราก็จะได้จากตั้งต้นเลยเนาะก็คือ x กำลัง3บวก x กำลัง2 บวก x กำลังสองลบ 2x ลบ1ครับ ทีนี้ f 1x เนี่ยก็จะมาจากตัวที่เราไป difference ไป diff นะครับ ไม่ใช่ difference ขออภัยครับ ไป diff ก็จะได้ 3x กำลังสองบวก 2x ลบ2ครับ ทีนี้เราก็จะได้ f 2x เนี่ยก็จะเท่ากับ 2x บวก1ครับ ตรงนี้เลย ดีกรี1เนาะ ดีกรีสูงสุดคือ1ดีกรีของ x ทีนี้สุดท้ายแล้วดีกรีสูงสุดก็คือ0ก็คือเป็น1นั่นเองที่เราได้มา ทีนี้เราก็จะนำพวกนี้เนี่ยไปพิจารณาเครื่องหมาย ทีนี้ก็ได้ ก็ต้องสร้างตารางครับ ก็คือเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ดังนี้ ทีนี้ครับ เนื่องจากว่าเราต้องสร้างตารางเนี่ย เราก็ต้อง คือเรานำพวก ฟังก์ชันของสเติมเนี่ยมาเรียงกันแบบนี้ แล้วก็หาทีละช่วงว่าทีละช่วงไหนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของเครื่องหมายเยอะเยอะบ้าง โดยที่เราจะกำหนดอย่างนี้ครับ ก็คือถ้าเราจากลบตี้สมมติครับลบตี้ อันนี้แทนไปได้ลบ อันนี้แทนไปได้ลบ อันนี้แทนไปได้บวก ลบ บวก จากตรงนี้เนี่ย เราก็จะดูแบบนี้ครับ เราก็จะดูว่าอันนี้เปลี่ยน1ครั้ง จาก f0 ไป f1 เนี่ยเปลี่ยน1ครั้ง จาก f1 ไป f2 เนี่ยเปลี่ยน1ครั้ง จาก f2 ไป f3 เนี่ยเปลี่ยน1ครั้ง ก็แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเปลี่ยน3ครั้งครับ ก็คือ 1 2 3 เปลี่ยน3ครั้ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเพื่อพอเวลาเราไปหาเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งดูว่าตรงไหนเนี่ยได้ทำให้มันเปลี่ยนบ้าง ซึ่งก็ต้องไปนั่งสุ่มๆหา หรือว่าหาจากหลักการก็คือลงแทนลงไปแบบตัวที่มากๆกับตัวที่น้อยแล้วค่อยสโคปแคบลงมาก็ได้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็คือผมเนี่ยดูจากตรงนี้ครับ ก็คือดูจากพจน์ f2x เนื่องจากว่า f2 ฟังก์ชันของ f2x เนี่ยมันจะมีตรงที่ลบ1ส่วน2ใช่ไหมครับลบ1ส่วน2ที่มันทำให้ได้0ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้ลบ ลบ อันนี้นะได้0ก็คืออาจจะดูจากตรงนี้แล้วก็ดูจากรอบๆข้าง ทีนี้ก็เลยเติม ข้างๆครับใกล้ๆกับลบ1ส่วน2เพราะว่าเมื่อเราแทน1ส่วน2เข้าไปเนี่ยมันได้0แสดงว่าถ้าเราแทนน้อยกว่า1ส่วน2ก็จะได้ลบมากกว่า1ส่วน2ก็จะได้บวก ตรงนี้เนี่ยก็จะสังเกตจากตรงนี้ก็ได้ยึดหลักจากตรงนี้หรือว่าอาจจะลองหาจากฟังก์ชัน f0 f1 อะไรยังไงก็ได้ครับ ทีนี้ก็เลยหาจากใกล้เคียงลบ1ส่วน2เนาะก็เป็นลบ1กับลบ2ลบ2ลบ1แล้วก็ลองแทน0ลงไปด้วย แล้วก็1 2แล้วก็ถึง infinity ทีนี้อันนี้คือผมลองหานอกรอบแล้วนะครับเพื่อความไม่เสียเวลาตรงนี้เนาะ โอเค ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็ได้ลบ บวกลบบวก แล้วก็บวกลบ ลบบวกตรงนี้ก็ได้ลบลบ0บวกเนาะ ตรงนี้ก็ได้ลบลบ บวกบวกครับ ทีนี้ฝั่ง1เนี่ยก็จะได้บวกหมดเลย ไล่จาก1ลงไปเนี่ยก็เป็นบวกหมดเลย ขออภัยตรงนี้เป็นลบเนาะเป็นลบ จากที่จด บวกบวกบวก จาก2เป็นต้นไปก็กลายเป็นบวกหมดเลยครับทีนี้เราก็มาดูครับเปลี่ยนเครื่องหมายกี่รอบ1 2 3ก็ยังเป็น3รอบอยู่โอเคทีนี้ดู1ก็เปลี่ยนเป็น2อันนี้เริ่มจาก2รอบแล้ว ทีนี้ก็อันนี้ก็ยัง2รอบอยู่ ก็จาก นี้ไปนี้เนาะก็คือ2รอบ แล้วก็อันนี้1รอบครับอันนี้1รอบครับ2ครับเป็น0รอบครับกับ0รอบครับทีนี้เราก็มาดูครับตรงไหนที่เปลี่ยนเครื่องหมายบ้างก็ตรงนี้ครับ ก็มี1รากครับ ตรงนี้ครับ1รากครับ ดีกรี3ดีกรีสูงสุดเป็น3เนาะ x มีดีกรีสูงสุดเป็น3ก็คือมี3รากตรงนี้อีก1รากครับ ก็คือเราสรุปได้ดังนี้เลยครับว่า ดังนั้น รากของ f รากของสมการนะ สมการ x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 2x ลบ1เนี่ย มีราก ในช่วง ลบ2ถึงลบ1ครับ แล้วก็ลบ1ถึง0แล้วก็ และ1ถึง2ช่วง ละ1รากครับ ก็คือมีทั้งหมด3รากก็วันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วครับเกี่ยวกับการทฤษฎีบทสเติมนะก็คือการหาตำแหน่งรากจริงนั่นเองครับแล้วก็จบกันไปในซีรีส์ของการหาตำแหน่งของรากจริงครั้งหน้าจะเป็นอะไรครับรอติดตามเจอกันครั้งหน้าครับบ๊ายบาย